องคมนตรีลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าโครงการพิพิธภัณฑ์ลุ่มน้ำป่าสักจังหวัดลพบุรี วันนี้เวลา 8:30 น.พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลาง พร้อมด้วยนางพิยดาหัตถสภาค รองเลขาธิการคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.เดินทางไปติดตามความก้าวหน้าโครงการพิพิธภัณฑ์ลุ่มน้ำป่าสักอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชดำริให้สำนักงานกปร.กรมศิลปากร กรมชลประทาน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการปรับปรุงพิพิธภัณฑ์ที่จัดตั้งภายในโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริให้เหมาะสมและบริหารจัดการเพื่อให้เยาวชนและบุคคลทั่วไปได้เข้าไปใช้ประโยชน์ในพิพิธภัณฑ์ให้มากยิ่งขึ้น ปัจจุบันภายในพิพิธภัณฑ์ลุ่มน้ำป่าสักได้มีการปรับปรุงและผลิตสื่อจัดแสดงเพิ่มคำบรรยายโบราณวัตถุติดตั้งระบบควบคุมภาพและเสียงเพื่อให้พิพิธภัณฑ์มีความทันสมัยน่าสนใจประกอบด้วยโซนนิทรรศการ 7 โซนอาทิโครงการพัฒนาลุ่มน้ำป่าสักอันเนื่องมาจากพระราชดำริข้อมูลเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ลักษณะทางภูมิศาสตร์และทรัพยากรชาติลุ่มน้ำป่าสักโบราณคดีประวัติศาสตร์วิถีวัฒนธรรมท้องถิ่นและนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว